จะเห็นว่าอาคารที่ชำรุดหลายแห่งในประเทศเนปาลนะคะที่ถือว่าเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการซ่อมแซมเนื่องจากว่าในพื้นที่ขาดทั้งเครื่องมือและก็อุปกรณ์รวมถึงการออกรักษาชาวบ้านทางทีมหาทีมทหารซึ่งเป็นแพทย์ทหารก็ออกช่วยชาวบ้านในประเทศเนปาลแล้วทีมข่าวของเราค่ะคุณเสกสมแจ้งจิตเข้าไปในพื้นที่แล้วก็ไปติดตามบรรยากาศและการช่วยเหลือล่าสุดมารายงานให้ทราบไปติดตามจากรายงานของคุณเสกสมแจ้งจิตค่ะ
กลับมาติดตามความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบภัยเหตุแผ่นดินไหวนะครับล่าสุดตอนนี้ผมยืนอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับซึ่งด้านหลังด้านซ้ายมือนะครับก็คือจุดที่ได้รับความเสียหายนะครับตรงนี้เป็นอาคารสูงประมาณสามชั้นนะครับจะเห็นได้ว่าซากตรงนี้นะครับก็ได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่จุดตรงนี้เองนะครับทางทหารของเนปาลก็มีการกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปกู้ซากปรักหักพังที่อยู่ด้านล่างครับ นี่คือสภาพความเสียหายอาคารสามชั้นริมถนนกาลปูนที่ทรุดและยังไม่ได้รับการซ่อมมีเพียงการกันพื้นที่ห้ามเข้าใกล้ตัวอาคารเพราะเกรงจะถล่มลงมาแต่จุดนี้ได้รับความเสียหายยังไม่เท่ากับหมู่บ้านที่อยู่ในชนบท ส่วนมหาเจดีย์โบตนาถกลางกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลก็เสียหายเช่นกันปูนที่ถูกฉาบล้อมองค์เจดีย์แตกร่อนร่วงลงมาส่วนปลายยอดก็ได้รับผลกระทบแต่ไม่มากสำหรับมหาเจดีย์แห่งนี้เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลลักษณะพิเศษคือบนเจดีย์มีดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งสี่ทิศบริเวณโดยรอบเป็นสถานที่ชุมชนของชาวพุทธมหายานจากทิเบตที่อพยพเข้ามาโดยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกส่วนผู้เสียชีวิตได้มีการทยอยนำมาทำพิธีทางศาสนาและเผาริมแม่น้ำบางมะตี้ฝั่งตรงข้ามวัดปสุปตินาถซึ่งเป็นชุมชนของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูกลางกรุงกาฐมาณฑุชุมชนแห่งนี้จะไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่นับถือศาสนาฮินดูเข้ามาด้านในโดยแต่ละวันจะมีการนำผู้เสียชีวิตออกมาเผาที่นี่ทุกวันขณะที่กองทัพบกส่งทหารชุดช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเนปาลจากกรมแพทย์ทหารบกมาให้การรักษาชาวเนปาลที่ศูนย์อพยพตูดีเฮนโดยจากการตรวจรักษาเบื้องต้นส่วนใหญ่จะเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจและโรคระบบทางเดินอาหาร
เรื่องของความการให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะครับความต้องการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราต้องต้องตอบสนองให้ตรงกับความต้องการของของทางทางประเทศที่เขาประสบภัยนะครับเราได้มีการประสานงานร่วมกับหน่วยศูนย์ประสานงานแพทย์ทหารนะครับว่ามีความต้องการอะไรเขาก็จะเป็นคน ให้ แจ้งความต้องการมาที่เรา
ขณะที่รองเจ้ากรมยุทธการทหารยืนยันว่าพร้อมสนับสนุนเนปาลทุกด้านส่วนการค้นหาผู้ประสบภัยโดยทหารกองบัญชาการทหารพัฒนาอยู่ระหว่างการร้องขอจากประเทศเนปาล ขณะที่ตัวแทนพระธรรมทูตไทยประเทศเนปาลมอบเงินส่วนหนึ่งให้กับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลเพื่อใช้เป็นทุนในการให้ความช่วยเหลือชาวไทยและชาวเนปาลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุครั้งนี้ สำหรับวันนี้นะครับภารกิจทีมข่าวก็ยังคงติดตามการให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะมาจากทั้งประเทศไทยรวมถึงประเทศ ที่เป็นพันธมิตรด้วยกันนะครับขณะที่การให้ความช่วยเหลือ โคชาวเนปาลนะครับที่อยู่รอบนอกล่าสุดขณะนี้ก็มีรายงานนะครับว่าการให้ความช่วยเหลือนั้นยังเข้าไปไม่ถึงนะครับซึ่งทางทหารจากไทยก็อยู่ระหว่างการประเมินนะครับว่าจะแบ่งทีมเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้หรือไม่ครับ